ทำได้แล้วมาอยู่กับสตูลแล้วได้แชมป์ด้วยเป็นไงความรู้สึก
โหดีใจมากครับพี่แบบมันวันนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับอีก momentum moment หนึ่งในชีวิตการเล่นฟุตบอลเลยครับมันสนุกมากพี่
แบบมันเป็นความทรงจำที่แบบโคตรดีสำหรับผมเลยแบบมาสตูลแล้วแบบได้แชมป์เลยอะไรเงี้ยแบบมันดีไปหมดอะพี่แบบพูดไม่ถูกอะแต่โคตรดีใจอะ
กับปีหน้าเล่น T3 แน่นอนว่ามันก็คือเล่นเล่นใกล้บ้านเนาะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เล่นใกล้บ้าน มองไงบ้างเพราะว่ากับสตูลก็ทุกคนก็คาดหวังสูงเหมือนกันนะมองไงบ้าง
ใช่ครับใช่ครับก็มองว่าสตูลเป็นทีมที่ดีครับทีมหนึ่งก็เหมือนแบบเหมือนยักษ์หลับอะครับพี่ตอนนี้เหมือนกับมันก็ตื่นอีกครั้งหนึ่งพี่ตอนนี้ครับ
ก็กลับไปเล่นในลีกก็มองไปทีละแมตช์ครับพี่แบบทีมเรามันมันก็ต้องมีจุดแก้ไขกันต่อมันมันไม่ถึงกับดีที่สุดมันต้องมีอะไรอีกหลายๆอย่างต้องปรับอีกครับ
วันนี้ได้ลงสนามคู่กันเลยอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างยังเข้าขาอยู่ไหมเอางี้หน่อย
เล่นเล่นเล่นคนละฝั่งกันนะพี่วันนี้วันนี้ผมเล่นฝั่งซ้ายอะไรเงี้ย
ครับก็ตามเทคนิคครับผมก็เล่นตำแหน่งประจำแบ็คขวาครับส่วนเบนซ์ก็ปีกซ้ายครับก็คนละฝั่งกันครับพี่ใช่ครับ
อ่ะแฟนบอลสตูลมากันเต็มเลยแล้ววันนี้ทำให้เขาได้แล้วมีอะไรบอกถึงแฟนบอลไหม
ก็โหขอบคุณทุกเสียงเชียร์ที่อยู่ที่มาที่สนามแล้วก็ที่อยู่ทางบ้านครับของสตูลเอฟซีครับโอ้โหเป็นกำลังใจดีมากครับขอบคุณทุกกองเชียร์ทุกคนครับ
ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาไม่ว่าจะมาทั้งในสนามหรือเชียร์ที่สตูลครับก็ขอบคุณมากๆครับ